ลวดเชื่อมสแตนเลสอย่างง่ายไว้ใช้ติดบ้าน เพียงแค่จุดด้วยไฟแช็กแล้วใช้งานไม่ว่าจะเติมหม้อซ่อมแซมรอยรั่วหรือวัสดุเชื่อม การเชื่อมมีความแข็งแรงมากจนไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าสะดวกใช้งานง่ายมากค่ะ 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 ลวดเชื่อมสแตนเลสอย่างง่ายไว้ใช้ติดบ้าน เพียงแค่จุดด้วยไฟแช็กแล้วใช้งานไม่ว่าจะเติมหม้อซ่อมแซมรอยรั่วหรือวัสดุเชื่อม การเชื่อมมีความแข็งแรงมาก